สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจากการเล่นเกมฟรีจับคู่ผลไม้นะครับผมได้รับมาในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับได้รับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับทำเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับผมถอนได้ไม่มีจำกัดเลยนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมจับคู่ผลไม้นั่นเองนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 บาท ถอนเงินได้ไม่จำกัดเลยนะครับอยู่ที่ความสามารถในการทำได้เลยเนาะแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการเสียเงินสักบาทเดียวนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับพิมพ์ชื่อการดาวน์โหลดได้เลย ตัวแอปนี้นะครับผมก็ได้รีวิวการถอนเงินไปเมื่อวานนี้นะครับผมมีชื่อว่า Happy Match นะครับให้เรานะครับทำการพิมพ์ชื่อแอปตามนี้ได้เลย ผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้ทางด้านซ้ายมือด้วย ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดเราก็ค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลย หากเราค้นหาแล้วไม่เจอตัวแอปเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับ Happy Match นะครับขั้นตอนวิธีการสมัครเนี่ยผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันเนาะเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับในส่วนของตัวแอปนี้สมัครฟรีคลิปอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปในตัวแอปได้เลยโอเคนะครับพอเราเข้ามาในตัวแอปหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราดูที่แถบเมนูด้านล่างนะครับผมมีเช็คอินลองเล่นเกมแล้วก็เชิญเพื่อนงานประจำนะครับให้เรากดมาที่เมนูเชิญเพื่อนนะครับคือเมนูที่3นะครับจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับกดเข้าไปในการกรอกรหัสเชิญหรือว่า ID คำเชิญนะครับตรงนี้เพื่อรับจำนวน 2 บาทเป็นเงินรางวัลนะครับตรงนี้เนี่ยถ้ามี ID ของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้น ID หรือว่ารหัสโค้ดไว้ให้ สามารถกรอก ID ตรงนี้ได้เลยจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกแล้วก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลย ตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับผมกรอกได้ฟรีกรอกได้ 1 ครั้งนะแล้วก็กรอกได้เลย จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็สามารถทำการถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลย กลับมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของบันทึกหรือว่าประวัติการถอนเงินกันก่อนนะครับที่ผมได้ทำคลิปการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของบันทึกการถอนเงินนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับในวันที่ 14 เดือน 6 2023 เนาะเวลา 15:50 น.เงินเนี่ยเข้าบัญชีมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน 12.20 นะครับวงเล็บ 1% ในการถอนเงิน การถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับผมเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วในส่วนของการถอนเงินเนาะตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับในส่วนของการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมให้เราดูที่แถบเมนูด้านล่างก่อนเลยนะครับอันที่1เนี่ยจะเป็นระบบของการเช็คอินรายวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยเราสามารถรับเงินได้ถึง 2,000 บาทนะครับผมตามที่เขากำหนดไว้ตรงนี้เช็คอินต่อเนื่องนะครับ 30 วันนะ 2,000 บาทนี่จะเป็นเงินในเกมนะครับผมไม่สามารถถอนมาเป็นเงินจริงได้นะถ้าเราจะถอนเนี่ยเราต้องดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์การถอนเงินของเราด้วยถ้าหากว่าเราอยู่ที่ 100% เราก็สามารถรับได้ที่ 2,000 บาทเหมือนกันนะครับเมนูที่2นะครับตรงนี้จะเป็นการลองเล่นเกมในการลองเล่นเกมคือเราจะได้รับเงินรางวัลเป็นตั๋วเงินเขียวเนี่ยอยู่ที่ครั้งละ10 บาทนะครับวิธีการเล่นกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นวงล้อเงินเนาะในการเล่นนะครับมันจะมีของรางวัลต่างๆมากมายที่มันแจ้งให้เรารับนะครับกดดาวด้านล่างเป็นการหมุนวงล้อนะครับในการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยถ้าเราหมุนแล้วเขามีการแจ้งเตือนเงินรางวัลนะครับรับ 1,000 บาททุกวันหากเรากดรับเข้าไปเนี่ยเขาจะเปิดในส่วนของเว็บไซต์ขึ้นมาให้เราเข้าไปสมัครอันนั้นอย่าเข้าไปสมัครนะเพราะว่ามันจะเป็นเว็บพนันนะครับหลายๆคนน่าจะเข้าใจนะว่ามันคืออะไรนะครับก็แนะนำให้เราเข้ามาหมุนแล้วก็ทำภารกิจเท่านั้นพอเนาะนะครับพอเราขูดป้ายไปแบบนี้นะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับเข้าหน้าเว็บเราไม่ต้องเข้าเราทำการหมุนวงล้อเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้ได้รับเงินรางวัลในแอปเกมเท่านั้นเนาะ Super Jackpot นะครับ 10,000 บาทกากบาททิ้งไปเลยไม่ต้องไปรับนะครับให้เราทำการหมุนให้ครบจำนวน8ครั้งด้านล่างก็พอนะครับผมอันนี้เขาบอกให้เราสแคตเนาะยินดีด้วยคุณรับ 6,000 บาทต่อวันนะครับอันนี้ไม่ต้องเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้จริงนะมันชวนให้เราไปเสียเงินนั่นเองนะครับผมนี่ครับดูจากรูปภาพตรงนี้ก็รู้แล้วนะว่ามันคืออะไรนะทุกคนสังเกตง่ายๆนะครับในการเข้าไปดูนะครับถ้าเรากดเข้าหน้าเว็บไปแล้วเนี่ยมันชวนให้เราสมัครหรือว่าชวนให้เราสมัครเว็บไซต์นะครับก็อย่าสมัครนะครับอย่าไปกรอกข้อมูลเด็ดขาดนะครับถ้าคุณพลาดไปแล้วเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะครับโอเคนะครับผมได้ทำการหมุนไปครบ8รอบแล้วครับผมกากบาทปิดไปแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับและเราก็จะได้รับเงินขึ้นมาแบบนี้เป็นเงินในเกม10 บาทรับสูงสุดรับตอนนี้นะครับจะเป็นการดู ad วิดีโอโฆษณาเพิ่มเติมเราสามารถกดรับตอนนี้ได้เลยหรือว่าเราจะรับเพียง1บาทโดยที่เราไม่ต้องดูโฆษณาก็ได้นะครับผมอันนี้คือการทำภารกิจเมนูที่2นะครับต่อมาเมนูที่3ทุกครั้งที่เราเชิญเพื่อน1คนรับสูงสุดถึง200 บาทตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับการเชิญนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็เทคนิคของแต่ละบุคคลได้เลยในการเชิญตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าเราจะต้องไปเชิญเพื่อนนะครับไม่เชิญไม่สามารถถอนเงินได้นะไม่เกี่ยวนะครับการเชิญหรือว่าไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมแต่ถ้าเราอยากมีรายได้ทุกวันนะครับถอนเงิน10 บาท20 บาท100 1,000 ทุกวันเนี่ยคุณจะต้องทำการเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเองเพราะว่าการเล่นเกมเนี่ย1วันคุณไม่สามารถทำเงินได้ถึง10 บาทแน่นอนนะครับจากการเล่นเกมเพราะว่าเวลาว่างความสามารถของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เท่ากันเนาะเราก็กดคัดลอกรหัสตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ได้เลยนะครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถทำการแนะนำต่อได้เลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของตัวคุณเองว่าคุณจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนนะครับกฎของการเชิญนะครับเขามี 1 2 3 4 ตรงนี้นะครับเป็นเงินรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเนี่ยทำอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินตรงนี้เราก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเขาก็มีในส่วนของการถอนเงินด้วยนะครับในส่วนของรางวัลจากการเชิญเพื่อนเนาะ63 บาทนะครับเดี๋ยวลองกดถอนเงินดูตรงนี้นะครับเขาก็จะขึ้นยอดให้เราดูตรงนี้นะครับผมจำนวน63นะครับมี10 บาท20 บาท50จนถึง 1,500 บาทเดี๋ยวลองกดถอนเงิน 50 บาทดูนะว่าจะทำการถอนได้หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นคะแนนหรือว่ามันเป็นค่าเงินที่เราสามารถถอนได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองเลือกถอนเป็น 50 บาทนะครับกดไปที่ถอนนะแล้วก็ติ๊กเป็น TrueMoney Wallet จากนั้นกรอกหมายเลขบัญชี TrueMoney Wallet นะครับโอเคนะครับผมได้ทำการส่งคำขอถอนเงินแล้วนะครับผมกดรับทราบนะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามันมีตรงนี้ให้เราถอนด้วยในส่วนของการถอนเงินของการเชิญเพื่อนนะทำได้สูงสุดถึง 1,500 บาทเลยนะทุกคนถ้าเราไปเชิญเพื่อนต่อเนี่ยก็สามารถมาถอนตรงนี้ได้นะครับลองกดดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับ50 บาทในส่วนของ TrueMoney Wallet ตรงนี้ต้องรอก่อนนะครับผมรอการตรวจสอบนะผมคิดว่าน่าจะจ่ายนะครับสำหรับตรงนี้เพราะว่าการถอนเงินปกติเนี่ยมันจ่ายมาแล้วนะครับโอเคนะครับตรงนี้คือการเชิญเพื่อนนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของงานประจำนะครับสำหรับงานประจำเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการทำ quest ภารกิจในแต่ละวันเนาะเราสามารถทำทุกวันในการรับเงินตรงนี้ได้นะครับก็มีการดูโฆษณานะครับกดโฆษณารับเหรียญทองดาวน์โหลดแอปลองเล่นเกมแล้วก็ชวนเพื่อนมาหาเงินนะครับ5คนได้รับ 1,000 กดรับมาเลยนะครับกดรับมานะครับโอเคผมได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านบนเนี่ยก็ขึ้นเป็น 1,001 บาทจุด30 สตางค์นะครับอันนี้คือภารกิจที่เราสามารถทำได้ทุกวันเลยต่อมาการเล่นเกมตรงหน้าจอหลักเป็นการจับคู่ผลไม้นะครับวิธีการเล่นก็กดรูปที่เหมือนกันนะครับผมง่ายๆแค่นี้เล่นไม่ยากนะครับผมก็กดเล่นไปตามระดับเลเวลได้เลยเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล54นะครับพอเราเล่นผ่านด่านสำเร็จนะครับคุณได้รับเงิน 90 บาทกดรับตอนนี้ในส่วนของเงินนี้จะเป็นเงินในเกมที่จะใช้ในการแลกเป็นเงิน wallet นะเราสามารถกดรับตอนนี้เพื่อที่จะทำการรับเพิ่มเติมได้รับสูงสุดถึง 90 เลยนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะกดรับสูงสุดถึง 90 หรือว่าจะรับเพียง 0.1 ในส่วนของการกดรับตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอนะอันนี้ผมรับแค่ด้านล่างพอนะครับถ้าคุณอยากรับเพิ่มเยอะๆเนี่ยก็กดดูวิดีโอเอานะเพราะว่าการดูคลิปวิดีโอก็ประมาณ 30 วิถึงหลายวิเลยอะประมาณ 40 กว่าวิก็มีนะบางอันเนี่ยบางอันก็เร็วบางอันก็ช้านะนี่ครับ40 บาทแล้วก็เล่นเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยเล่นไม่ยากนะครับเล่นง่ายๆนะโอเคนะครับพอเราเล่นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีผลไม้ที่เป็นรูปมีตัวเงินเขียวขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีเหรียญทองขึ้นมานะครับอย่างเช่นเหรียญทองตรงนี้เนี่ยนะครับ1,500 รับตอนนี้เลยเราก็ยังรับได้นะครับแต่ผมยังไม่รับแล้วกันแล้วก็มีอันนี้เป็นตัวเงินขึ้นมา50 บาทแล้วก็สามารถรับได้เลยอันนี้คือการเล่นเกมการถอนเงินก็ไม่ยากนะครับกดคำว่าถอนเงินเมื่อเรามี 1,000 คะแนนก็เป็นเงิน 10 บาทแล้วนะครับในการถอนเงิน 1% แล้วก็จะมีระดับเลเวลนะครับในส่วนของการถอนแต่ละเปอร์เซ็นต์ให้เราดูว่าถ้าคุณอยากมีรายได้มากขึ้นเนี่ยคุณต้องเล่นให้ถึงเลเวลเท่าไหร่ถ้าคุณเล่นให้ถึงเลเวล100คุณรับเลย 1,000 บาทก็คือการถอนเงิน 100% นะครับตรงนี้นะครับในการเล่นเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาในการเลื่อนระดับเซนระดับเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเงินจากที่เราเคยได้เยอะๆมันก็จะลดน้อยลงตามระดับเปอร์เซ็นต์การถอนเงินของเราด้วยนะครับถ้าคุณอยากมีรายได้คุณต้องแนะนำเพื่อนด้วยจะเป็นช่องทางที่ได้เงินเร็วที่สุดนะครับแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ